ท่านบอกท่านปิดแล้วยังรบกวนกูอีก บอกกูปิดแล้วมึงยังรบกวนกูอีก
ท่านบอกว่า
ลูกหรือลูกเดียวหรืออะไร ให้เป็นบุญตาวัฒนาลูกหลาน ปู่ ลูกหลานมาศึกษาไม่ได้มาล่วงเกิน ขอความรู้ กับปู่ เป็นที่ประจักษ์ ให้ลูกหลานได้เห็น
โอ้อาจารย์โอ้โหอาจารย์ ปวด อะไรดำๆกันเนี่ย อะไร อะไร
โอ้โห น่าเก็บภาพเลยนะ ตะแคงทางนี้ ตะแคงทางนี้
จ้ะ
นี่ตะแคงนี้ อ๋อโอเคโอเคจบ จบโอเคโทษโทษโทษ เอาต่อเลยครับ
โอ้โหแน่นเลย ไม่อยากจะออกด้วยเนี่ยปู่ ปู่ไปอยู่กับลูกนะ ไปอยู่เรือนไทยอยู่พิพิธภัณฑ์ ไปเนาะปู่นะ ไป สวยงามนะอย่า มีตำหนิอย่ามีอะไรให้สวยงามนะ ไม่ออกเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน โอ้ สองสองชิ้นพอเลย ไม่ให้ไปแล้วให้จบ จ้ะ อ่าจ้ะจ้ะกลับเลยกลับไปปู่ ลูกหลานมาดูนะมาชมมา ชมบารมีปู่
ออก สีพญานาคเลยใช่ไหม
เป็นเหล็กไหลด้วยใช่ไหม เดี๋ยวโอ้ไม่ใช่ สีทับทิม ท่านบอกว่ามีสองนะจบเลย ไม่ต้องไปไหนต่อแล้วปู่เหนื่อยปู่ไม่อยากให้ลูกหลาน รู้มากเนี่ย มันเป็นเรื่องของเทพ ใช่ไหมใช่หรือไม่ใช่หรือไม่ใช่ด้วยเห็นไหม ใช่ไหมเนี่ยใช่ไหม
โอ้โห
แล้วจะออกยังไงเนี่ย
โอ้โห
ก็ต้อง ก็ต้องขออีก
โอ้ย
โอ้
อ๋อ พอแล้ว ที่ปัดโอ้ย
หลวงพ่อว่าเขาวางในมือก็ได้ ลองเอาวางในมือ มันจะจะได้เทียบ ได้ได้เทียบขนาดกันเทียบขนาดเลย
วางได้ไหมครับ การวางไว้บน
โอเค หันหันหน้าออกได้ไหมครับพระอาจารย์หันหันท่านออกได้ไหมครับ
เนี่ย
อ่าวางแล้วอ่าครับนั่นแหละครับ อ่าครับ ชิดชิดกันครับพระอาจารย์ ได้งานแล้ว
หมายถึงให้ก้อนเดียวแล้วไม่ให้แล้วเป็นอะไร
จะขอฉันอีกท่านบอกไม่เอาแล้ว
อืม
พอ
อืม
เดี๋ยวจะให้อีกองค์นึงอยู่เนี่ย
อืมอ๋อให้องค์เดียว
ท่านบอกมาเลย อ่า
อืม
ตอนแรกเขาก็มีองค์เดียวหรือจะมีเราก็ไม่มั่นใจเลย เนี่ยเวลาที่ไฟมันไหม้เห็นไหม ไฟไหม้บ้างอะไรบ้าง
จับดูได้ไหมครับ
จะเราได้ได้ได้ ได้
สีแดงแดงมรกตเลย
สีทับทิม
ทิม
ใช่
ครับ
เก็บหินไปไว้ที่เดิมไป เก็บหินที่เดิม เก็บไว้ที่เดิม